สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดีรอมาตั้งเกือบเดือนแล้วอุ๊ย ของมาจากเมืองไทย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดีใจดีใจ มาดูซิมีอะไรบ้าง ตม.ยึดอะไรไปหรือเปล่า ดูซิดูซิ มันจะโดนยึดแล้วมั้งเนี่ย ตัดไม่ได้ รีอา Coffee รีอา Coffee อุ้ย คอลลาเจน มีอะไรบ้างดูดิ มีขนมจีน 3 ห่อ คอลลาเจนกี่กล่อง 1 2อุ้ยมีของดีมาด้วย เอ๊ยยังไงเนี่ยของดี ห่อดีเหลือเกินไหมคุณ นางพญาสอง เอ้า ทำไมเอามาให้ทั้งสองอัน ทำไมไม่เอาอันเดียว ทำไมตัวเองไม่เอาล่ะ เอ้า อะไรมีแต่เสื้อสีแดง สีขาวไม่มีเหรอ มาแล้วนะเสื้อ เดี๋ยววันนี้จะใส่ ออกไปเดินออกกำลังกาย สุดยอด ได้ของดีอีกแล้ว พระนางพญาสยาม สององค์ ทำไมไม่แบ่งคนละองค์วะ กำลังทำสวนไม่เสร็จเลย พอดีรถมาส่งของ ดูนะว่าที่ไหน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณนาย ได้รับแล้วค่ะ รีอาค่ะ พรุ่งนี้ได้ จัด